ครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่องก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับนะ อันนี้ผมก็จะมาจัดตามคำขอนะครับ ฮะตามคำขอจากคอมเมนต์นะ ที่ขอมาหลายเดือนแล้วที่ผมยังไม่ว่างจัดให้นะ ก็ขอมาให้รีวิว Power Amp นะ โปรยูโรเทค นะ ของผมนะครับนะ ที่ผมใช้อยู่นะครับนี่ ก็จะเป็นรุ่น โปร สองพันห้าร้อย นะครับนะ ก็จะรีวิวคร่าวๆนะครับนะ ไม่ต้องอะไรมากมายนะ เพราะว่าใน YouTube ก็เยอะแยะนะครับรุ่นนี้นะ นะทุกคนที่ติดตามกันมาตั้งแต่แรกแล้วก็ เอฟ ซี นะครับนะ จะรู้ว่าผมใช้ตัวนี้ขับอะไรนะ ไม่ต้องถามนะ นะ ว่าคนที่รู้แล้วไม่ต้องถามนะ แต่คนที่เขาดูรู้เขาก็รู้แหละว่าที่ผมมีเนี่ยบอกเอาตัวเนี้ยขับเสียงอะไรเออนะ ข้างหน้าก็ไม่มีอะไรนะครับนะ ก็เป็น Power Amp โปรยูโรเทค โปร สองพันห้าร้อย เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างหลังนะครับนะนี่ครับข้างหลังก็จะมี crossover นะครับนะ เอาไว้นะปรับความถี่เสียงนะครับนะ ก็เลือกได้จะปรับยังไงแบบไหนนะครับเนี่ยนะ อันนี้คือผมปรับเป็น เออมันโฟกัสไหมอืมโฟกัส นี่คือผมจะปรับเป็น low cut ไว้นะ เพราะว่าตอนอยู่ในบ้านเนี่ย ผมเอาตัวนี้เล่นเป็น เออเสียงกลางนะ ขับกลางแหลมอยู่ในบ้านนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะ เพราะว่าใช้เซนเซ่ขับเบสนะ อันนี้ขับกลางแหลมนั่นแต่ถ้าหากว่าปรับมา low cut คุณควรปรับความถี่ไปประมาณไหนนะ ก็ปรับมาที่เนี่ยครับนะ ปรับขึ้นมาเนี่ย ปรับขึ้นมาสักร้อยห้าสิบก็ได้ร้อยยี่สิบห้าแต่ปรับไปร้อยห้าสิบนะ เอ้ใช่ไหมเออร้อยห้าสิบนะครับเนี่ย ถ้าคุณปรับไป low cut แล้วคุณปรับกลับมาทางเท่าไหร่เนี่ยยี่สิบห้าใช่ไหมนี่มันจะเป็นเบสนะครับเนี่ย มันจะเป็นเบสนะ ก็พูดไว้ก่อนนะ ไม่ต้องมาดราม่าผมนะ ผมใช้นี่ผมรู้นะครับเนี่ยนี่ถ้าปรับเป็นก็ใช้เป็นกลางแหลมก็ปรับเป็น low cut นะ ปรับความถี่มาที่ร้อยห้าสิบนะครับ แต่ว่าถ้ากรณีนะครับเอ้ย ไม่ได้มองกล้อง ขออภัยครับ กรณีที่จะให้มันติดออก mid low นิดหน่อยก็ขยับขึ้นมาหาตำแหน่งที่ควรได้นะนะครับ แต่อันนี้ผมปรับเป็น low cut อยู่นะครับนะ แต่เดี๋ยวเราก็โฟกัสแป๊บหนึ่งนะเนี่ยไม่โฟกัสเลย แต่กรณีที่เราจะ ไปขับ sub bass อันนี้คือผมจะไปขับ sub bass นะ อันนี้คือผมมี pre อยู่เนาะ pre ผมเป็น pre แยก sub ผมทำยังไงผมก็ off ไปเลยครับนี่ off ไปเลย นะเพราะไม่ต้องใช้ละ cross เนี่ย นะตอนนี้คือไม่มีประโยชน์นะแต่ถ้า คุณ ไม่มี cross นะ แล้วตัวนี้มันมี cross นะ แล้วมุดคุณมีแอมหน้าลายเนาะ แล้วคุณจะนี้ขับ sub นะ แล้วกรณีที่ว่า pre คุณแบบไม่มีแยก sub นะคุณก็ดันมาแค่เนี่ยซับวูเฟอร์นะครับนะ แล้วก็ปรับความถี่ตัวนี้หาเอาเหมือนเดิมนะครับนะ แต่ ถ้าบิดมาทาง เนี่ยห้าสิบเอ้เก้าสิบขึ้นมาเนี่ย นะ มันจะแข็งแข็งนะเสียงมันจะแข็งแข็ง นะครับแต่ถ้า บิดมาต่ำๆนะความถี่มันจะต่ำๆมันนุ่มๆมันดังๆเหมือน เอ่อ sub รถยนต์นะแต่ว่า ตู้เรา มันทำไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะ นะ แต่ว่ากรณีที่เราบิดมาอย่างเงี้ยปรับมีซับวูเฟอร์แล้วบิดมาความถี่ความถี่ต่ำๆอ่ะคุณต้องเร่งเสียงที่ power amp เยอะๆเลยนะ แล้วก็เร่งเสียงเพลง เพราะว่ามันจะเหมือนดังเบาๆอะครับนะ อันนี้คืออยากปรับอะไรก็ปรับก็นี่ นะก็ปรับหาแต่คราวนี้ผม จะไปเล่นปีใหม่นะเนี่ย ที่ผมถ่ายคลิปลำโพงไปก่อนนั้นเนี่ย นะอันนี้ผมจะเล่นไปเล่นปีใหม่ pre ผมแยก sub ได้ผมก็ off ไว้นะครับ off ไว้นะอันนี้คือไม่ได้ปรับแต่ถ้าจะปรับก็ปรับเหมือนกันนะนะแต่สมมุติว่านะครับนะ สมมติว่าคุณนะครับ ขออภัยนะถ้าจะเอาอีกข้างหนึ่งดันเบสดันกลางแหลมนะครับนะก็ สมมติ Channel A นะครับดัน เป็นเอ่อจะขับกลางแหลมนะคุณก็ปรับความถี่มา สักร้อยห้าสิบก็ได้ถ้าอยากให้ติดเบสก็ เร่งขึ้นมานะครับถอยกลับมานิดนึงนะอันนี้คือจะเป็น ปรับไปที่ low cut นะ Channel A คือคุณจะดันคือคุณจะขับยังไงกลางแหลม กลางแหลมสมมติว่าอีก Channel หนึ่งขับกลางแหลมอีก Channel Channel หนึ่งขับ sub นะ ก็ปรับอย่างที่ผมบอกเนี่ยปรับมา Channel Channel A เนี่ย นะ Channel แรกเนี่ยปรับมาทาง low cut แล้วก็ปรับความถี่มาประมาณนี้ก็ได้นะหรือจะยกขึ้นให้มันติดเบสนิดนึงก็ได้นะครับนะ แต่ Channel B นะครับ Channel B คุณก็ดันมาทาง low cut เนี่ยเอ้ยไม่ใช่ขออภัยครับมาทางซับวูเฟอร์นะครับ แล้วคุณก็ปรับความถี่เนี่ยหานะอยากให้มันนุ่มมันแข็งไงก็ ปรับได้นะครับนะ ตามที่คุณชอบนะนะครับ ก็อันนี้ผมก็ off ไว้นะ ว่าผม ผมไม่ได้ใช้อะไรนะครับนะผมมี pre แยก sub อยู่นะครับ บางครั้งกล้องไม่โฟกัสก็ขออภัยด้วยนะครับนะ อันนี้ อะไรผมไม่รู้อ่านไม่ออกผมไม่ได้ใช้ผมก็ off ไว้ นะ อย่าว่าผมนะผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออก นะครับอันนี้ก็จะเป็นสเตอริโอนะครับนะ สเตอริโออันนี้ก็จะเป็น bridge เป็นอะไรนะพา parallel เออจะเขาเรียกอะไร parallel parallel เนี่ย นะอันนี้ผมก็จะเป็นสเตอริโอไว้นะ นะครับนี่สเตอริโอ แล้วก็จะมีแจ็คนะแบบ jack phone เอ็กซ์ แอล อาร์ ไงก็ ประมาณนี้ครับ สายลำโพงก็จะมีแบบหมุนแล้วก็ speakon นะครับนะ ก็มีแค่นี้แหละครับนะ เพาเวอร์แอมโปรยูโรเทคโปรสองพันห้านะ ดังที่ผมบอกไปในคลิปบางคลิปที่คนไม่ค่อยดูนะ ผมก็มีโครงการนะอยากได้โปรสี่พันห้าอยู่แต่ว่าด้วยงบนะครับนะ แต่ถามว่าถูกใจไหมตอนซื้อมาก็ถูกใจอยู่นะครับนะ มันก็ไม่ได้ทำให้ผิดหวังนะ แค่เทียบเท่าก็อย่างเมื่อก่อนนะผมเอาไอ้ เอ็ม เค ซี ตัวล่างเนี่ย เนี่ยนะ ผมเอาตัวนั้นน่ะเนี่ยตัวเนี้ย เอ็ม เค ซี เนี่ย ขับซับมาก่อนนะ แล้วผมก็มาซื้อเซนเซ่ตัวนั้นน่ะ โอ้เขาเรียกอะไรนะ แบบหน้ามือเป็นหลังตีนเลยฮะ เบสออกคนละลูกกันเลย ตัวนี้นะครับก็จะดัง ว่าไม่ห่างจากเซนเซ่นะ นั่นเหมือนกันล่ะครับนะ กำลังวัดกำลังอะไรก็ไม่ต้องถามนะผมว่าคุณคงรู้แล้วแหละนะ ผมไม่ต้องอธิบายแล้วมากมายนะครับนะเพราะโปรยูโรเทคนี่ก็เป็นเพาเวอร์แอมตลาดนะ ที่คนเริ่มต้นมักเล่นใครก็รู้จักนะ น้อยคนที่จะไม่รู้จักนะครับ นะ ก็ ผมจะพูดอะไรต่อนะก็ขอจบ รีวิวเพาเวอร์แอมโปรยูโรเทคนะครับนะ รุ่น โปรสองพันห้านะครับ ไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับนะ นี่นะหน้าตาเขาก็ เป็นแบบนี้ครับหล่อๆหน่อยนะ ไอ้ที่มันเหมือนมีฝุ่นอะไรก็คือแบบผมไม่ค่อยได้เป่าฝุ่นนะ นั้นไม่ นี่แล้วผมก็ไม่เคยแกะออกมาเลยนะฝาเนี่ยนะไม่เคยแกะเลยนะครับแต่ซื้อมาไม่เคยแกะเล่นเลย ยังอยู่ไงอย่างนั้นนะครับเนี่ย ครับ ก็ ขอจบ รีวิว Power Amp โปรยูโรเทครุ่น Pro สองพันห้าไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ